ตัวนี้นะครับเป็น OnePlus Nord นะครับ OnePlus Nord ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ลูกค้าทำจอแตกมานะครับ เรามาดูวิธีเปลี่ยนหน้าจอกันนะครับ หน้าจอ OnePlus Nord จะราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับ ตัวนี้ สแกนนิ้วหน้าจอนะครับ จะมี2งานงานแท้กับงานธรรมดานะครับ งานแท้นี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ แพงมากเลย ก็งานธรรมดาก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ว่างานธรรมดาก็จะ สแกนนิ้วมือหน้าจอไม่ได้นะครับ แต่ใช้แทนกันได้ทุกอย่างนะครับ หลังจากเราเอาฝาหลังออกนะครับ
เดี๋ยวผมเอานะครับ
ได้ครับผมได้ครับ
ต้องมาจับเลยไหมครับ
ไม่ต้องครับมีรหัสหน้าจอไหม จดไว้หรือยัง
มันเป็นขีดๆนะครับ มันเป็นแบบลากอะ ไปลองไหม มันเป็นแบบลากอะพี่
เขียนเป็นจุดๆวงกลมแล้วก็เขียนลูกศรชี้นะครับ เวลาเราลาก อันนี้ก็เอาน็อตออกนะครับ ซ็อกเก็ตจอจะอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาขั้วแบตออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย วินโทรมาบ่ ถามมันนี่ว่าจะ reset แบตจักเปอร์เซ็นต์
reset แบต
จะเอาจักเปอร์เซ็นต์
ขอให้แบตพอมัน
โอเคครับโอเคครับโอเค
85โอเค เอาหน่อยเอาแปด สองไม่นะ สองนะ
นี่นะครับขั้วแบตเตอรี่แล้วก็เอาออกก่อนเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราเปลี่ยนจอเรา จอจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็แตกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ ใส่จอเข้าไปก็ลองก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นงานธรรมดานะครับ แบตเตอรี่ low แจ้งเตือนแบตเตอรี่ low นะครับ
เนี่ยใส่บอร์ดอะไรเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเปิดเครื่องลองจอก่อนนะครับ
เขาจะทำแบตเตอรี่ไม่ใช่ กล่องสีน้ำตาล กล่องสีน้ำตาลอยู่ ข้างใน เนี่ยบอก
อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ทัชสกรีนปลดล็อกเข้ารหัสได้ปกตินะครับ ผมก็ใช้ไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเครื่องเลยแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่ลูกค้าน้อยหน่อย ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเครื่อง จอของลูกค้าก็หลุดอ้าออกมาหมดแล้วนะครับ ขอบพลาสติกดำๆนี้ต้องเอาไว้นะครับ เหมือนลูกค้าเคยเปลี่ยนจอแท้มาแล้วครับนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ นี่จอแท้ อ้าว ก็ติดกาวนะ ผมอาจจะทำรีบๆหน่อยนะครับ งานเยอะ อาจจะทำเร่งๆหน่อยนะครับ มันมี 12 Pro Max รออยู่นะครับ ทำสุขภาพแบตแล้วก็เปลี่ยนฝาหลังนะครับ อันนี้ก็ติดกาวประมาณนี้นะครับ จอเราลองแล้วว่าผ่านเราก็ลอกแผ่นนี้ออกนะครับ เพราะมันถ้าไม่ลอกออกก็จะบังกล้องหน้าเขาก็จะไม่โฟกัสไม่ชัดนะครับ แพรจอนะครับ เราก็สอดเข้าไป ลูกค้าท่านใดมีงาน เปลี่ยนจอลักษณะพวกนี้แล้วหาอะไรไม่ได้หรือหาร้านทำไม่ได้ สามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรกับ Line ID ผม แปะไว้ที่หน้าวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของทางร้านก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้วิดีโอ นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะกดเข้าไปอ่านดูรายละเอียดได้นะครับ ใส่จอเข้าไปเสร็จเราก็ปิด กระดิ่ง เสาอากาศพวกนี้กระดิ่งพวกนี้กลับเข้าไปนะครับ ก็ เร่งๆหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็ประกอบกลับเข้าไป น็อตขนาดเท่ากันหมดนะครับ ตัวนี้สลับกันได้นะครับ
ที่พูดเนี่ย ลงกล้องหลัง
เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ติดปัญหานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่จออะไรเข้าไปเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องลองเครื่องให้ลูกค้าได้นะครับ แบบลูกค้าอ่อนนะครับตัวนี้ จอลูกค้าก็ไม่ค่อยสวยนะครับไอ้ขอบลูกค้าไม่ค่อยสวยนะครับ มันจะร่อนหายไปเดี๋ยวก็หากาวอุดให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรา test จอ test อะไรเสร็จติดสติ๊กเกอร์ประกัน เสร็จก็ หาอะไรอุดแล้วก็ประกอบเครื่องส่งงานลูกค้าได้นะครับ
ฟิล์มก็ เอาดึงออกแล้วค่อยรัดใหม่ มีว่าที่นั่นอ่ะมี รัดหมดเลย
อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ จอ OnePlus Nord นะครับ มีทั้ง OnePlus Nord OnePlus Nord N10 OnePlus อะไรต่างๆ หลายตัวอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ หน้าร้านจะมีอยู่ 2 สาขานะครับ ที่เซ็นทรัล ลาดพร้าว 1 สาขานะครับ ชั้น 2 หน้าธนาคาร UOB แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่เซ็นทรัลรามอินทรานะครับ อยู่หน้าช็อป True นะครับ เบอร์โทรกับ Line ID ผมแปะไว้ที่หน้าวิดีโอนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ